โอเค ตอนที่สอง เหนื่อย โอเคทำตอนที่สองดีกว่า ที่หนึ่งเลย Make me face โอเคแบบนี้แหละ no me no me me no me อะไรเนี่ย no me คืออะไร บอกในคอมเมนต์หน่อยสิว่า no me คืออะไรเนี่ย มันไม่ใช่ภาษาอังกฤษแล้ว คอมเมนต์อะไรเนี่ย no me ไตเติ้ลแวสพึกเดี๋ยวค่อยคอมเมนต์ที่ตอน พึกโทรศัพท์เป็นธรรมดาแหละ เธอจะได้อะไรเธอจะได้ตัววัด พึกยิ้มว่าหน้าวัด ถ้าฉันยิ้ม โอ ซี ของฉันไม่ยิ้ม โอ ซี ของฉันงงแหละ โอ ซี ของฉัน ทำหน้าแบบนั้นอ่ะ โอเค ต่อไป นี่มีอะไรเนี่ย อันนี้ค่อยทำที่ตอนที่สาม เอ่อ นั่นคืออะไร โอเค โอเคสิว่าพึกไตเติ้ลนั่นคือใครเนี่ย ฮะ เธอมาได้ไง เธอมาได้ไงเนี่ย เธอคือใคร เออฉันลองทำสิ เฮ้ยว้าวว้าว ฉันทำไม่ได้ เอิมทำไมเพลงทับกันนะ เฮ้ย นั่นไง เธอ เธอขาดฉันเปลี่ยนเป็นทีวีแมนโอ้โห นั่นคือทำไมฉันฆ่าทีวีแมนในอีวิดีโอน่ะ ฉันเกลียดทีวีแมนมากเลย เออแต่ โอเค โอ้ย ทำไมเหมือนเธอเอาขี้จุ่มมือ เอาออก ฉันแอบชอบไตเติ้ล เป็นแมวหนึ่งวัน เธอเป็นแมวกินอาหารแมวซะ กินอาหารแมวซะแมวเป้าหรือเป็นหมาเป้าเนี่ย โอเค โอ้โห ฉันเคยดูอันนี้ เธอไม่ชอบ เธอไม่ชอบ แฟนของ แฟนคลับของเธอเหรอ โอ้โหทีว่าเธอจะโดนคนวบ subscriber เยอะเลย โอเค ไปเปลี่ยนเป็นนี่ โอเค นี่ฉันเคยดูอ่ะ ออกไป แต่ ฉันได้เจอนายแล้ว ฮะ เอ๊ะบ๊อบ ฮะ อูอีอา อูอีอา อูอี เออ มันนี่คืออะไรนะ อืม โอ้ไม่ไตเติ้ลเนี่ยอีกแล้ว เธอ เธอทำทำไมเฮ้ยไตเติ้ลโอซีเนี่ย อืม โอเคไป ฉันเกลียดเพลงอะไร โอเคไปกัน เวเวไปไปข้างใน ไปข้างในไปข้างใน